สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะครับที่รับชมคลิปแล้วนะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดนะครับไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆก็ลองจิ้มลิงก์นะครับเข้าไปสอบถามน้องแอดมินดูก่อนได้นะครับเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปก่อนได้นะครับผมเนาะชื่นชอบไม่ชอบนะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ๆ FC นะครับผม ก็ใครเข้าไปแล้วนะครับบอกว่ามาจากบ้านบ่าวหลองก็ได้นะครับผมเนาะ ก็สำหรับนะครับ เลขเด่นตารางนะครับพี่ๆเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับ เมื่อวานนี้ อย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนในคลิปแรกนะครับผมไม่ได้เอาแผ่นกระดาษนี้มาเนาะนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเมื่อวานนี้ น่าจะเลขตารางถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเลขตารางเนี่ยเข้าในตัวช่องนี้นะครับพี่ๆวันก่อนเข้าไปใน84หรือ48นะครับวันเมื่อวานนี้วันที่27เข้าไป79นะครับ ถ้าเกิดใครจับเลขในตารางเนี่ยผมว่าน่าจะมีโชคนะครับส่วนในตัวจับคู่8น่าจะหลุดนะครับผมให้รูด8ไป8น่าจะหลุดนะครับพี่ๆนะครับ8กับ4เนาะ4ก็น่าจะมาแค่นอยแรกคือนอยเฉพาะกิจนะครับผม ถ้าจำผิดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆก็ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยเนาะนะครับผม วันนี้เลขเด่นตารางที่ผมจะให้ไปนะครับ0นะครับผม4 3 9 6 แล้วก็7นะครับพี่ๆมี4มี7มี0มี9มี3มี6นะครับผม ส่วนในตัววิ่งนะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับ ตัววิ่งผมให้ไปที่เลข0นะครับตัวรูด ผมให้ไปที่เลข3นะครับ เด่น0กับเด่น3นะครับ0ก็จะมีนะครับพี่ๆ03นะครับ04 06 07 34 36 37 39 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเน้นนะครับพี่ๆตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่03นะครับ07 36 36นะครับแล้วก็37นะครับพี่ๆตัวเด่นก็จะเป็นในที่0นะครับ0กับ3เนาะตัวเด่นในตารางนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบลองมองในเลขตารางได้นะครับพี่ๆไม่ต้องมองที่ผมจับให้ก็ได้เนาะนะครับถ้าใครชื่นชอบเนาะอาจจะไม่ชอบตรงกันนะครับผมให้เด่น0กับเด่น3เนาะพี่ๆอาจจะชอบเด่น9หรือว่าเด่น6ก็ได้ก็ลองประกบคู่ดู นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับก็อย่างเมื่อวานนี้เนาะนะครับอยู่ในช่องนี้นะครับก็ออก79นะครับวันนี้ไม่แน่นะครับพี่ๆ นะครับวันนี้ไม่แน่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ส่วน3ตัวนะครับลืมให้3ตัวเลยนะครับ ส่วน3ตัว ผมให้ไปที่นะครับ เลข6นะครับผมให้ไปที่เลข6นะครับก็จะเป็น6 0 7 6 3 6นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆก็ขอให้มาเฮงๆปังๆนะครับสลับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางนะครับผม ก็ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับพี่ๆก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับในสูตรเม็ดเดียวนะครับหรือว่าแนวทางเลขธูปนะครับหรือว่าในโค้งสุดท้ายนะครับก็ ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆไม่ต้องตามทุกตัวนะครับก็ลองเอาแนวทางผมไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผมว่าแนวทางตรงกันนะครับหรือว่ามีตัวเลขถูกใจหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกๆคนนะครับ ทุกๆคนที่ผมไม่ได้เอ่ยนามหรือที่เข้ามารับชมนะครับหรือว่า พี่ๆนะครับใน เขาเรียกอะไรใน LINE เนาะนะครับก็เข้าส่งมาให้กำลังใจน้องแอดตลอดเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆนะครับมีทั้งพี่ๆ FC ในจอแล้วก็นอกจอนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับแล้วก็อีกท่านก็จะเป็น แม่น้องแตงโมเนาะนะครับแม่น้องแตงโมนี่ก็เป็นพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ใจดีมากๆเลยนะครับก็เข้า มาให้กำลังใจน้องตลอดเลยนะครับแนวทางหลุดเข้านะครับก็เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับดีมากๆเลยนะครับพี่ๆก็อยากให้เป็นพี่เป็นน้องกันแบบนี้ตลอดไปนะครับพี่ๆเนาะนะครับแอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆ FC นะครับก็จบคลิปนี้นะครับจบคลิปนี้ผมอัดตอน นะครับประมาณ4 ทุ่มกว่าเนาะนะครับจบคลิปนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับพี่ๆเนาะก็ พี่ๆท่านใดกลับบ้านแล้วหรือว่ากำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ